マジでジャパン。
โอ้โหหนาวจะตายลุงเขาลงไปทำอะไรแต่เช้าเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริง สำหรับทริปนี้นะคะอุ้มก็ยังพาเพื่อนๆเที่ยวกันอยู่ที่โอกินาวาจริงๆแล้วเมืองนี้นะมันเป็นเมืองที่เวลาคนญี่ปุ่นเขาปิดเทอมกันหรือว่าเขาอยากจะพักร้อนกันเนี่ยเขาก็จะนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกและอุ้มก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะประมาณ สองสาม วันแล้วเดินเฉียดทะเลไปเดินเฉียดทะเลมายังไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับทะเลเลยเดี๋ยววันนี้นะอุ้มจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมทางทะเลกันเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมทางทะเลอะไรให้เราเล่นบ้างแล้วอุ้มจะทำให้เพื่อนๆเห็นว่า Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็ทำได้จริง เอาล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตะลุยกันเดี๋ยวอุ้มขออธิบายสถานที่ที่จะไปกันก่อน ที่ที่อุ้มจะไปนะคะมีชื่อว่า TOGUCHI Beach หรือว่าหาดโทกุจินั่นเอง จริงๆแล้วหาดนี้นะมันเหมาะสำหรับ beginner อย่างเราๆมากๆเลยคนที่แบบเออยังไม่เคยเล่นกิจกรรมทางทะเลเยอะมากมาย หาดนี้เหมาะเลยจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่อุ้มมานะมันก็อากาศค่อนข้างเย็นอยู่แต่เขาบอกว่าตรงหาดนั้นนะฟ้าใสแล้วก็อุณหภูมิน้ำนะไม่เย็นมากกำลังดีเลยพร้อมทั้งกิจกรรมทางทะเลเพียบเลยตรงนั้นไม่ว่าจะเป็น snorkeling diving หรือว่า paddle board ที่กำลังฮิตเลยเนี่ยก็มีอยู่ที่หาดนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าอุ้มยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวเราไปตะลุยพร้อมกันเลยป่ะ ขึ้นมาเลย สตาร์ทก่อน ว้าว <laughs> ยังไม่ทันไปเลยสนุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่ map code กันก่อนนะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยการไปด้วย จี พี เอส นะมันไปแบบง่ายแล้วก็สะดวกมากเลย อย่างที่อุ้มเคยบอกนะว่ามันสามารถ search ได้จากชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่ง่ายกว่านั้นเลย ถ้าเกิดว่าสถานที่ไหนที่มันมี map code นะ เราสามารถใส่ได้เลยนี่ ตัวย่อมันจะเป็น เอ็ม ซี ตัวเนี้ย เอ็ม ซี แล้วก็เป็นจะมีตัวเลขอยู่ข้างหลัง วิธีการใส่ map code นะเพื่อนๆ ก็คือเราต้องเข้าไปคำว่า destination ก่อน หลังจากนั้นมันก็จะมีช่องที่ให้ใส่คำว่า map code เลย กดเข้าไป เสร็จแล้วใส่เบอร์ map code ตามนี้ สาม สาม หก สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองจากโรงแรมไปเพื่อนๆ ลุย โอ้ย ถึงแล้ว โอ้ย มาถึงแล้ว TOGUCHI Beach เหมือนเป็นถ้ำให้ลอดเข้าไปได้ด้วย โอ้ย น้ำก็นิ่งสงบเหมือนกันนะเนี่ย กิจกรรมส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆเป็นกิจกรรมทางน้ำเนี่ยที่โอกินาว่าเนี่ยเราสามารถติดต่อเขาได้ที่เคาน์เตอร์เลยของโรงแรม เพราะว่าเขาก็จะมาติดต่อกับบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับพวกกิจกรรมทางน้ำหรือว่าพวกครูฝึกเนี่ยเขาก็จะมานัดเจอกับอุ้มที่หาดเลยเขาจะไม่ได้ไปรับที่โรงแรมนะเพื่อนๆต้องมาเจอเขาที่หาดเลยแล้วเขาจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เสร็จสรรพนี่ไงเห็นไหมโอ้โหครูอุ้มยืนบึกอยู่ตรงนี้เลย กิจกรรมอันแรกที่อุ้มจะเล่นนะคะก็คือ paddle board นั่นเองนี่เห็นไหมตัวบอร์ดอันนี้แต่ว่ามันจะเล่นยังไงนั้น เดี๋ยวไปเล่นพร้อมกันเลย はい、こんにちは。
はい、こんにちは。まさとです。よろしくお願いします。
あ、อุ้ม อุ้มสั่งです。
うむさん、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。It's cold?
Very cold.
อ่ากลับ เขาบอกว่าน้ำเย็นมาก
大丈夫。
แล้วเขาไม่ใส่เสื้ออย่างนี้ แล้วยังไง
落ちなければ大丈夫です。
อ๋อ เขาบอกว่าน้ำมันเย็น แต่ถ้าเกิดอยู่ยืนบนบอร์ดได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าตกไปก็ไม่รู้
お、落ちても大丈夫ですか？
เขาบอกว่าจะลงทั้งอย่างนี้เหรอ มันไม่ได้นะ ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน ก็คือเดี๋ยวขั้นแรกอุ้มขอไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวอุ้มเดินกลับมา โอเค โอ้ เพื่อนๆนี่เดี๋ยวเป็นที่รู้กันนะว่ามันลงน้ำแล้วเดี๋ยวมันเอาไม้ลงไปไม่ได้ก็เดี๋ยวถือไว้อย่างนี้ก่อนละกันดูชุดโอ้โห เพื่อนๆเคยดูการ์ตูนตอนเด็กไหม แบบพวกอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยอุ้มรู้สึกว่าตอนนี้อุ้มเป็นอย่างนั้นเลยตัวแน่นเป็นแหนมตุ้มจิ๋วเลยเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลาโอเค
はい、オーケー。ストレッチ。うん。
อ๋อเขาบอกว่าเราต้อง stretching ก่อนก็คือ
うん。
บริหารร่างกายนิดหน่อย
で、回して、で、手。
อ่าแล้วก็แขน แล้วก็ก้มลงไป เขาถามว่าอุ้มถนัดซ้ายหรือขวา อุ้มบอกว่าถนัดซ้ายเขาก็จะเอาเหมือนกับเอ่อเชือกมาผูกไว้ที่ขาซ้ายอุ้ม เสร็จแล้วเขาให้จับไม้พาย ก็คือมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ให้เอาด้านหลังเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำ จุ่มอย่างนี้ แล้วก็พายจุ่มอย่างนี้แล้วก็พาย
こっちと。
อ๋อเขาบอกว่าให้ขึ้นไปยืนตรงกลางบอร์ดตรงนี้
うん、Yes。
ยืนให้ balance กันก็คือตรงกลางบอร์ด
いいよ。うん。
อ่า
センター。
อ่าตรงนี้ก็คือ center หาจุด center แล้วก็นั่งตรงกลางระหว่างมันอ่าฉะนั้นก็เริ่ม paddle เลย
で、 next に。
ก็คือพอก่อนออกตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องนั่งลงก่อนพอเริ่มพายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มทรงตัวได้ก็ค่อยๆยืนขึ้นเวลาที่เพื่อนๆยืนขึ้นนะเพื่อนๆก็ต้องเอาไม้พายวางตรงกลางเสร็จแล้วก็ค่อย
Yes.
ๆยืนขึ้นแบบนี้ อย่างนี้ เวลาเพื่อนๆจับไม้พายนะคะก็จับให้มันได้ระดับกับหัวไหล่เสร็จแล้วเนี่ยก็มือขวาพายแบบนี้ พอพายด้วยมือซ้าย ก็จับเหมือนเดิมแล้วก็พายไป อย่างนี้ เข้าใจไหมโอเค let's go.